ประเด็นโอลิมปิกนะครับในพิธีเปิดนะฮะที่มีการล้อเลียน ภาพของพระเยซูคริสต์นะครับนะสำหรับผมนะในฐานะที่เป็นศาสนาจารย์ทางด้านคริสตศาสนานะครับนะผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พี่น้องชาวคริสต์ในทั้งโลกเลยนะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับหรือแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยไม่เห็นด้วยนะฮะบางคนอาจจะมองว่าทำไมต้องมาตั้งดราม่าด้วยนะเรื่องล้อเลียนธรรมดาอย่างนี้ผมกำลังมองนะในมุมกลับกันนะครับว่าคนที่ทำในพิธีเปิดอย่างเงี้ยนะครับนะคุณเอาความเคารพนับถือในศาสนาเนี่ยนะเอามาล้อเลียนเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับนะรูปนี้เนี่ยเป็นรูปเขาเรียกเลียนแบบภาพของ Last Supper นะฮะของเลโอนาร์โด ดาวินชีนะที่วาดรูปในพระกยาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูคริสต์นะครับนะซึ่งในพิธี ที่พระเยซูคริสต์ทรงตั้งขึ้นในพระยาหารมื้อสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าพิธีมหาสนิทหรือพิธีมิสซาของชาวคริสต์ที่ทั้งโลกเนี่ยเรารู้ว่ายกย่องว่าพิธีนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญ และการ parody ของคุณเนี่ยคุณตั้งใจในการที่คุณเอา LGBTQ มานะฮะเนี่ยแต่งตัวนะฮะเนี่ยโป๊เปลือยนะอย่างไม่เหมาะสมนะครับนะมันก็ทำให้พี่น้องชาวคริสต์เนี่ยเรารู้สึกมันเราไม่สบายใจนะไม่ต้องถึงเราต้องเรียกว่าโกรธแค้นหรอกนะครับนะเอาว่าไม่สบายใจว่าเราเห็นถึงความที่คุณนะในเฉพาะในฝ่ายซ้ายของฝรั่งเศสเนี่ยนะครับนะซึ่งโดยส่วนใหญ่ฝ่ายซ้ายจะไม่มีศาสนา แล้วก็มักจะใช้ทุกอย่างเนี่ยอย่างเสรี แต่การใช้อย่างเสรีเนี่ยคุณไม่ได้คิดนะถึงจิตใจของคนที่เขามีความเคารพนับถือนะในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับนะไม่ต้องในคนนี้ศาสนาหรอกในของพวกคนที่เป็นพวกเสรีนิยมเนี่ยพวกคนไม่มีศาสนาคุณก็มีสิ่งที่คุณเคารพนับถือคุณอาจจะเคารพนับถือพ่อแม่คุณอาจจะนับถือนักร้องไอดอลนักการเมืองใดก็ตามนะครับนะถ้ามีคนที่คุณเคารพนับถือเนี่ยนะครับนะเอามาเหยียบมาย่ำนะครับโดยเฉพาะการที่เป็น LGBTQ นะฮะเราจะต้องให้ข้อมูลความรู้นะสำหรับพวกฝ่ายซ้ายนะว่าในทางศาสนาคริสต์ LGBTQ ก็ยังนับว่าเป็นความบาปนะครับนะแม้ว่าจะมีการยอมรับพวกเขาเพราะว่าศาสนาคริสต์สอนเรื่องความรักแต่อย่างไรบาปก็คือบาปนะครับเราต้อนรับเข้าสู่คริสตจักรเราไม่ได้ต่อต้านนะครับนะแต่ว่าคนที่เป็น LGBTQ ก็จำเป็นก็ต้องอยู่ในกระบวนการการกลับใจนะฮะนะว่าสิ่งนี้เป็นความบาปแล้วคุณเอาสิ่งที่เป็น LGBTQ เนี่ยนะครับนะมาแต่งตัวล้อเลียนมาแต่งตัวเป็นคณะ ทูตสาวกของพระเยซูคริสต์ต่างๆนี่นะฮะอย่างสนุกสนานนะครับทำสิ่งนี้คุณก็คิดน้อยนะครับนะจำได้ไหมเมื่อหลายปีก่อนนะครับนะไอ้ชาลีแอบโดสำนักพิมพ์เนี่ยที่เคยตีพิมพ์เรื่องล้อเลียนอะไรต่างๆนะทางพี่น้องมุสลิมนะครับนะก็ถูกผู้ก่อการร้ายเนี่ยเข้าไปกราดยิงนะฮะตายกันทั้งสำนักพิมพ์เราก็ไม่รู้หรอกว่าผู้ก่อการร้ายคนนั้นน่ะเป็นศาสนาใดๆนะผมก็ไม่ได้กล่าวหาพี่น้องมุสลิมแต่มันทำให้เห็นว่าการที่คุณล้อเลียนในสิ่งบางอย่างนี้มันทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะสันติสุขสันติภาพที่ควรจะต้องเกิดขึ้นนะครับคุณก็ไปยุไปแยงไปสร้างความขัดแย้งในกรณีเนี่ยเขาทำร้ายจิตใจของพี่น้องชาวคริสต์แต่แน่นอนนะถ้าเรามองว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องชาวคริสต์เนี่ยคิดมากคิดอะไรไปหรือเปล่าบอกว่าคุณต่างหากที่คุณคิดน้อยนะครับนะการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับนะคุณต้องคิดถึงหัวอกหัวใจของเขานะฮะไม่ต้องมีศาสนาหรอกนะครับโดยส่วนใหญ่เกิดโตมาคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสอนอยู่แล้วว่าถ้าคุณไม่อยากให้ใครทำสิ่งใดกับเราเราอย่าไปทำสิ่งนั้นกับเขานะครับอันนี้คือพื้นฐานมาตรฐานง่ายๆแล้วสิ่งนี้ก็อยู่ในคำสอนของพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับนะดังนั้นเนี่ยพวกคุณไม่อยากใครมาลบหลู่มาถมถุยในสิ่งที่คุณรักคุณเคารพคุณก็อย่าไปลบหลู่ในสิ่งที่คนอื่นเขารักเขาเคารพนะครับมาไม่ว่าจะใครๆใดในโลกนี้แล้วโดยเฉพาะในพิธีโอลิมปิกมันเป็นกีฬาแห่งมวลมนุษยชาตินะมันทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนานั้นคุณจะทำอะไรคุณต้องทำให้มันเป็นกลางนะฮะไม่ใช่คุณไปทำให้สายสุดเลยนะครับนะอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและผมไม่เห็นด้วยนะครับนะอย่ามาหาว่า ทำไมคนที่มีศาสนา ทำไมศาสนาคิดไงบอกศาสนาความรักไงแค่นี้รับไม่ได้นะครับนะผมบอกว่าเอาสิ่งที่พวกคนไม่มีศาสนานะครับที่เคารพรักเนี่ยนะครับนะเอามาล้อเลียนเอามาถมถุยนะครับนะเอาอะไรสกปรกมาใส่นะครับนะคุณจะยอมหรือเปล่ามันก็ต้องมุมกลับกันดังนั้นเนี่ยผมสะท้อนมุมนี้นะฮะในฐานะที่เป็นศาสนาจารย์ทางด้านคริสตศาสนานะสิ่งนี้ผมไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นแต่ผมต้องเตือนแรงๆนะครับนะแล้วโดยเฉพาะคนที่เห็นว่าเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนคิดมุมกลับกันนะครับนะต้องคิดมุมกลับกันนะดังนั้นเรื่องนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่ไม่ได้เจ็บแค้นแต่ อย่าให้เห็นว่าคราวหน้าจะทำสิ่งนี้คุณกำลังก่อให้เกิดขัดแย้งก่อให้เกิดสงครามนะครับผมศาสนาจารย์ดร.บัญชาโชติวรรณพรนะครับบรรลุฟ้าแรงนะครับมาให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับ